ครับเพื่อนๆแล้ววันนี้เราอยู่ที่ MK นะ
วันนี้โยมาอิ่มไม่อั้นบุฟเฟ่ MK โอเคจัดไปเลยครับ วันนี้โยมาที่สาขาบิ๊กซีปู่เจ้านะ โอ้โห คนไม่มีเลยครับ มาเวลาประมาณบ่ายโมงนะ อาหารนะครับขาดแค่ หมูนุ่มหมักซอสพริกไทยดำนะ นอกนั้นครบหมดเลยครับเพื่อนๆ เริ่มกันเลย
บุฟเฟ่นะ299เพื่อนๆอ่ะดูเลยนี่ครับบุฟเฟ่299นะโอ้โหไฮไลท์นะเนื้อ brisket ออสเตรเลียก็มีนะอ่ะจัดไปเลยครับเพื่อนๆว้าว
3 2 1 มาเริ่มกินกันเลย
นี่นะเนื้อ brisket ออสเตรเลียนะโอ้ยอ่ะจัดเลย
เนื้อ brisket ออสเตรเลียคุ้มๆไปเลยโอ้โห
อ่า
เพื่อนๆครับ เนื้อหมูก็มีนะ และก็ไฮไลท์นะของ
อืม
299 นะก็คือหมูนุ่มเพื่อนๆ โอ้โห
อืม
มันฟินจริงๆนะหมูนุ่มนะ เอาลงหม้อร้อนๆนะเนื้อนุ่มๆนะ ฟินๆเลยครับ จัดไปเลยลูกชิ้นก็มีเพื่อนๆ แล้วก็หมูบดไม้ไผ่นะ แต่วันนี้เขาใส่ถ้วยมาแบบนี้นะ เพื่อนๆก็โอเคพอรับได้ภาพรวมนะโยให้เท่านี้เลยไปลองกันได้ที่ MK Lotus Big C
ขอบคุณนะครับ